ครับทุกคนถึงแล้วนะครับ สวนสาธารณะ กุจิกนะครับที่จัดงานไหว้ครูลิเกศรรักเพชรวิเชียรนะครับติดถนนริมทางรถไฟเลยประมาณนี้ เวทีลิเกตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับไปอยู่ด้านในกันวันนี้ก็ร้านค้ายังไม่ได้ตั้งเยอะก็พอเข้าได้นะแต่ถ้าวันร้านค้าเยอะต้องมาแต่วัน อาจจะต้องหาที่จอดอีกที่หนึ่งนะแล้วรอดูเขา ให้จอดตรงไหนอะไรยังไงอีกรอบหนึ่ง วันนี้เป็นวันซ้อมนะเข้ามาก่อนได้แล้วมีของขายแล้ว นะครับ โอ้หลังโรงก็จอดตรงนี้นี่หลังโรง อยู่จะไปจอดข้างในนะครับ อาร์ บี เอฟ บ้านรักฟอน โอ้ซุ้มอะไรบันเตไปหมดเลย อ่าอยู่ตอนนี้ดีกว่า
กั้นอะไรมาตอนไหน
ใครไม่รู้นะแต่คุณคุณ นี่ นี่ทุกคน พ่อดีครับ <laughs> ให้พ่อคุยงานก่อน ให้พ่อคุยงานก่อน นี่ เรามาเจอ เรามาเจอคนที่เตรียมงานแล้ว อยู่นี่เวทตั้งกันคุมคามคุมคามเลย นี่ผู้จัดงาน นี่ผู้จัดงานทุกคน พี่กิ๊ก นี่วันนี้จะไปสอยแย่ไข่มดแดงกันนะครับพี่กิ๊กเตรียมไอ้นี่แล้วสวัสดีจ้า วันนี้ไปคาเฟ่มาแล้วนะ ไปคาเฟ่มาแล้วไปรีวิวคาเฟ่ให้มาแล้ว อ่า เขาบอก เนี่ยมาแล้วผู้จัดนะนี่ก็ นี่พี่ก็มาจากญี่ปุ่นมาดูด้วย นะครับ อืม นี่พ่ออยู่นะพ่อดีครับ <laughs> วันนี้พ่อเตรียมงานอยู่พ่อเป็นไงบ้างเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย
ครับก็เรื่อยๆครับรอเคลียร์สถานที่
เรื่อยๆเนาะ โอเคพ่อแล้วตอนมาเข้าทางไหนครับเนี่ย
เนี่ย
ให้เข้าทางไหนพ่อรถเข้าทางไหนเข้าทางนู้นเหรอ
น่าจะเข้านู่นหรือจะเข้าทางนู้นก็ไม่รู้จะออกทางเดียว
อ๋อ พอตรงนี้ไม่มีป้ายผมผมเลยมาแล้วนะผมย้อนกลับไปเข้ามาใหม่
ใช่ใช่
นะครับมันจะงงหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงเขาจะมี
มีป้ายมีคนอ่ามีเจ้าที่ดูแลนะพ่อนะ ตอนนี้ก็เตรียมงานกันอยู่นะครับ วันนี้ยายนางมาช่วยด้วย
ไม่ใช่
<laughs> พี่โน่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนปลาเป้าปลาป่องพี่ปุ่น <laughs> สวัสดีครับ
เพื่อนโน่
พี่โน่ <laughs> อันนี้ยายนางยายนางทำใบสีอยู่ นะครับ
ไหนสาวอ่ะ สาวอยู่ไหนสาวอ่ะ
มีมีมาจากญี่ปุ่นด้วย นี่สวัสดีแม่ก่อน
เล่นลิเกไหมวันนี้
<laughs> นี่มาดูนี่ ใครอยู่ข้างในอ้าวมันนึกว่านาเนียมอยู่ข้างในแม่สวัสดีครับ นึกนึกนึกว่านาเนียมอยู่ข้างใน อ๋อไม่ใช่ คนร้องอ๋อ นาเนียในรถติดแอร์อยู่ นะครับอ่าเดี๋ยวพาชมงานเขาจัดกันคึกคืนเลยทุกคน งานเขาจัดกันคึกคืนเลยโรงแรมเต็มหมดเลยพ่อรอบๆไกลๆเนี่ย ผมไปนู่นละห้าหกโล
แถวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
เขาบอกเต็มมันเขาบอกเขาจองแต่เดือนมีนากันแล้ว ไม่ทันนะ งานใหญ่งานใหญ่
เอาต้อมมันไป
เอาปลาโป่งโอ้งานใหญ่สองวัน ไม่สองวัน แล้วก็มาให้กำลังใจพ่อนะ แล้วก็เข้าไปกลุ่มปงกลุ่มปิดกันให้เรียบร้อยนะครับ ทางเข้าก็จะมีซุ้มแบบนี้เลยครับยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จครับสียังไม่แห้งทำสดเลยนะ อลังการแน่งานนี้ <laughs> พี่ๆเขาก็เตรียมอยู่เนี่ยยังจัดงานเตรียมกันอยู่นี่ด้านในครับด้านใน ด้านในก็จะเป็นในส่วนของเก้าอี้แล้วก็ อ๋อตรงนี้จะเป็นโซนคอนเสิร์ตนะคอนเสิร์ตจะอยู่ตรงนี้ สวัสดีจ้านี่พี่กบพี่กบมามาเร็วจังอะ มาซ้อมเหรอ นัดห้าโมงคนไทยนี่ใส่คนไทยรู้อยู่ ห้าโมงนี่เขาต้องบอกว่าคุณต้องเพิ่งออกจากบ้าน <laughs> แล้วพี่กบไม่เมื่อคืนไม่มีงานใช่ไหม
ไม่มี
โอเค โอ้
มีมาหลายวัน
ทุกคนพี่กบเขาตั้งแต่วันเกิดเขาได้มาอะไรเยอะเขาไม่รับงานนะครับ เขาไม่รับงาน
รับครับไม่มีใครหา
รับ มีช่วงช่วงนี้ก็มีจะปิดวิกกันเนาะ
ครับ
อ่าพี่มีคอนเสิร์ตด้วย เรามาดูกันพี่กบร้องเพลงอะไรนะ
ครับผม
ได้เพลงยัง
ได้แล้วครับ
ได้เพลงยังเดี๋ยวมาดูวันนี้มาดูซ้อมกันตอนซ้อมก็ได้พอให้ดูได้อยู่ พี่กบมาคนแรกนี่สุดยอด คนอื่นเขาไปปิดวิกกันน่าจะมาช้าหน่อยเนาะมันไม่ได้นอน
อีกสักครึ่งชั่วโมง
โอ้ต่ออากาศ อันนี้ก็จะเป็นดนตรีดนตรีอยู่ตรงต้นนี้อ่าดนตรีจะซ้อมอยู่นี้อันนี้คือตอนซ้อมก่อนเขาจะมาซ้อมแยกซ้อมตรงนี้แล้วก็เป็นเวที จ้าโอ้ยดำดงน้อยไม่เจอกันนานแล้วเนี่ย จ้าทำอะไรกินครับวันนี้ เราคิดถึงกันเนี่ย ทำอะไรกินครับพี่
ซีอิ๊วกับราดหน้า
โอเควันนี้ผมกับเฮียหมูรอดตายแล้วเนี่ยแต่เฮียหมูยังไม่มา
แล้วก็มีข้าวโพดคลุกเนย
โอเคฝากชีวิตไว้บ้านนี้แหละ นะครับโอ้ตรงนี้ก็
ทีมงานเรานี่แหละ
โอ้ดีเลยครับสุดยอด ดำดงน้อย
โย
จ้า เป็นไงบ้างลูกไม่ได้มาดูลิเกเลยเนี่ย นะครับ อยู่ตรงนี้ ดูกันยาวๆไป นะครับ อ่าตอนนี้ก็เตรียมงานกันอยู่ตรงนู้นบ้านนู่นเนี่ยเขาก็เตรียม ไอเขาเรียกอะไรใบสีใบสีหัวห้าร้อยชุดอะนะครับ หัวโดมใหญ่โดมใหญ่ก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าคนดูไม่เปียกหรอกแต่ลิเกก็ไม่แน่เฮ้ยมันคมมันคมถึงข้างหลังอยู่ มันคม มันคมถึงข้างหลังอยู่ นะ แต่ว่า เวทีเขาเพิ่งจะขึ้นส่วนหลังนะทุกคนที่ทุกคนเห็นนี่คือจะเป็น ส่วนหลัง ส่วนหลังที่ลิเกนั่งนะแต่ว่าหน้าเวทีก็คุมหมดนะครับ แต่ถ้าตกแรงก็จะสาดสาดหน่อยนะอย่างเงี้ย อ่าแต่ของพ่อเขามีมีหลังคาอยู่นะอาจจะคุมหลังคาด้วยแล้วก็ อาจจะไม่คุมไม่ต้องคุมก็ได้นะเนี่ยเพราะมันมันเกินละ เขาตั้งพอดีเลยเนี่ยของน้องน้องเขาตั้งกันอยู่พอดีเลย โอ้ยเนี่ย ไม่ต้องตั้งแล้วเพราะว่าแต่ถ้ากันสาดหน่อยขึ้นหลังคาก็ได้นะหลังคาเวทีก็จะกันสาดเขาได้ แต่ถ้าไม่มีฝนก็ไม่ต้องกลัวแนวแนวได้พอดีเลย นี่เสริม เสริมแล้ววัดระดับกันแล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ก็รีวิวสถานที่จัดงานก็ประมาณนี้นะรวมถึงทางเข้าด้วยนะครับ เดี๋ยวสำดูพี่ บุญหน่อยวันนี้ เดี๋ยวสัมภาษณ์ อ่าเขาเรียกนะ คนเตรียมงานหน่อยวันนี้วันนี้เราทำอะไรกันบ้างครับเนี่ยวันเนี้ยนี่เรามีน้ำเก๊กฮวยอยู่นี่เราทำอะไรกันครับโอ้หน้าแดงเลยเนี่ย
วันนี้มาซ้อมครับมาซ้อม
แดดร้อนใช่ไหมครับหน้าแดงนะ <laughs> วันนี้เราทำอะไรบ้างพี่
มามาซ้อมมาซ้อมครับ ซ้อมคอนเสิร์ต
ซ้อมอะไร ซ้อมคอนเสิร์ต
ใช่แล้วก็ซ้อมซ้อมโชว์ช่วงช่วงคอนเสิร์ตของวันที่ยี่สิบหก
ซ้อมโชว์ อ๋อก็ใช้วิธีลิเกเวทีเดียวกันเลยไหมพี่
อ่าคนละเวทีครับ
คนละเวที
เปลี่ยนพอวันที่ยี่สิบห้าแสดงลิเกเสร็จปุ๊บเวทีคอนเสิร์ตเข้าสลับกัน
อ๋อเปลี่ยนเวทีด้วยโอ้โหลงทุนอ่ะทุกคนเก้าสิบเก้าคะแนนดูสองวันบัตรหน้างานก็ถูกมาก
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ให้
หลังบ้านนี่ป่านนี้มึงอีกแล้วเนี่ยทีมแอดมินมึงอีกแล้วมั้ง
<laughs>
นะว่าตอน
ระบบถือว่าระบบระบบบ้านสอนรัก เนชนกล่มอยู่ครับ
อ่าใช่เพราะว่าผมไปไลฟ์สดที่ร้านกาแฟมาตอนกลางวันโอ้โหคนถามว่าบางคนก็บอกเข้าไม่ได้แล้วบางคนก็บอกว่าปิดหรือยังยังไม่ปิดเนาะรับเรื่อย
ใช่ อ่า ใช่ ยัง รับเรื่อยๆครับทีนี้จะจะรออนุมัติเข้าพร้อมกันเลยเพราะตอนนี้เพราะว่ามัน ตอนนี้มันวิ่งเข้ามามาเยอะมากตอนนี้หมื่นแล้วครับ
ๆเยอะ โอ้หมื่นแล้วหมดทะลุหมื่นแล้วโอ้ดีใจด้วย
หมื่นแล้วครับ
ไปหมื่น
มาทำมาร่วมทำบุญด้วยกัน
อ่าไปหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้ากันนะทุกคนเก้าสิบเก้าคะแนนดูสองวันก็ถูกแล้วบัตรหน้างานสองวันเป็นไงพี่เหลือไหม
ได้ หนึ่ง ยังเหลือครับมาได้มาเอา walk in มาได้ครับ
โอเค
มา walk in มาได้เลย walk in เลย
ซื้อสองวันก็ถูกหน่อยนะพี่เนาะสองวันสองวันเท่าไหร่
ถูก หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้าโอ้โหถูกมากทุกคน
ได้
ไม่มีงานกลุ่มปิดที่ไหนถูกเท่ารอบที่นี่รอบนี้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ทำบุญจริงๆนะครับทุกคนมามาช่วยกันนะ
เออช่วยช่วยกันมาสนุกมาร่วมจอยๆสนุกสนุกกันครับ
โอเค ครับผมวันนี้แรกก็ลิเกก็คนรับเชิญเยอะ
ครับ
โอ้รับเชิญเยอะ
ลิเกนะผม น่าจะเจ็ดสิบคนแปดสิบคนได้
โอ้โห โคราชมาหมดอะ
โคราชแล้วก็
ภาคกลางด้วย
อ่าแล้วก็บ้านบ้านบารม
มาบ้านมาลัยีนาค
เออมาบารมีด้วย
อ๋อทั้งพ่อหมีทั้งน้องอ้อมทั้ง
ใช่
พ่อผาภูมิแล้วก็คุณแม่อีกท่านหนึ่ง
หลายๆคนหลายๆคน
โอ้เพียบ
ครับมาร่วมมาร่วมพิธีดีๆกัน
นะครับ เนาะครับ
มาร่วมไหว้ครูกัน
มาร่วมบุญมาร่วมไหว้ครูกันนะครับมาบุญกัน
มาร่วมบุญกันใช่ครับ
นะครับแล้วก็ใครไม่สะดวกมาก็กลุ่มปิด
ใช่ครับ
โอ้เก้าสิบเก้าคะแนนดูสองวันถูกที่สุดในสากลโลกณต่อนนี้แล้ว
ใช ใช่ครับ
จ้ามากันเยอะครับ
ครับ
โอเคจ้า